เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกอย่าได้คิดที่จะหลีก ต้องโดนสะกดให้
ให้ยิ้ม
ยิ้ม ยังคงมองภาพที่เธอ
มองภาพที่เธอ
นั่ง
นั่ง
อยู่
ต่อ
ตรงริมใจอุ้ย
ริม แป๊บนึงรู้แล้วขอเปลี่ยนเพลงได้ไหม
ได้
จะเช็คว่าว่าเท่าไหมนะคะคิดว่าเพลงที่ง่ายน่าจะ <coughs> พูดไม่คิดลองได้ไหมคะ
ร้องไงคะ
แต่สุดท้ายฉันเองนั่นแหละที่ทำไม่ได้พูดยังไม่คิดให้เธอไปจากชีวิต กลับมาได้หรือเปล่ากลับมาได้หรือเปล่าเรียนรู้ถึงความเงียบเหงามาขาดเธอวันนี้
หรือภาพแบบ หรือได้แบบ
Oh baby baby ฉันคิดถึงเธอ
ร้องไม่ได้ฟัง
เรารู้แล้วเราต้องต่อเพลงกันไว้พี่จริงกล้าบอกนี่เป็นเซียนต่อเพลงแล้วนะ
เอากล้ากล้ากล้า
ห้ามคนในไลฟ์บอกนะ
เอาแล้วกล้า
เอาไป
เอามา
สมมุติจบคอควายคือคอควาย
ต่อเพลงเหรอ
เออ
เฮ้ยตื่นเต้นอะทุกคน โอเคโอเค เอ่อ